ลัคนาราศีตุลสี่เดือนนี้เงินเข้าช่ำๆของการเงินครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเดือนไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านเลยนะครับและแล้วก็เดินทางผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับทีนี้อาจารย์เกตเทวาจะชวนทุกท่านมาวางแผนการเงินครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเราจะได้รู้ก่อนว่าจังหวะไหนเงินจะเข้าเยอะให้รีบขยันรีบลุยให้เต็มที่จังหวะไหนจะมีรายจ่ายจะได้วางแผนได้หรือถ้ามีรายจ่ายจริงจะได้ไม่ต้องแพนิคไม่ต้องตกใจมากนะครับเรียกว่าดูก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนรวยก่อนถ้ามีปัญหาบอกทางแก้บอกช่วงเวลาไว้ก็จะได้รอดก่อนไงครับและแน่นอนครับชาวลัคนาราศีตุลดาวการเงินของท่านคือดาวอังคารครับและข่าวดีก็คือดาวอังคารของท่านตั้งแต่วันนี้นะครับถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเกือบเกือบสองเดือนเลยนะครับดาวการเงินสถิตอยู่ในภพลาภะนะหมายความว่ามีเงินมีทองไหลมาเทมาโชคลาภ ก็ได้นะครับ เจรจาติดต่อประสบความสำเร็จใครทำการค้าการขาย ไลฟ์สดอะไรต่างๆดีมากหรือทำงานประจำก็ตามได้เงินเดือนเป็นออกครั้งเดียวแต่ถ้าช่วงดาวดีอย่างเงี้ยเราเร่งขยันเร่งสร้างผลงานไว้ก่อนเดี๋ยวพอถึงเวลาสิ้นปีโบนงโบนัสปรับขึ้นเงินเดือนก็มีสิทธิ์จะได้มากกว่าคนอื่นเพราะเขาจะเก็บเรคคอร์ดไว้ว่าเราขยันมากเราให้ความทุ่มเทมากและโดยเฉพาะดาวอังคารคืออะไรรู้ไหมครับกล้าแข่งขยันให้ทายอังคารโอ้โหนาทีนี้ต้องขยันแบบสุดๆและพูดได้เลยนะครับว่าดาวอังคารเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่ในมุมที่ดีเนี่ยตั้งแต่ครึ่งปีที่แล้วเลยนะก็แปลว่าตั้งแต่ ครึ่งปีที่แล้วอ่ะของปีหกเจ็ดใช่ไหมครับยาวไปถึงมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยโอ้โหเรียกว่า ยึกยึกยักยักอ่ะเป็นกันใช่ไหมคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเหมือนจะได้แต่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนานมากกว่าจะได้หรือได้ก็ได้ทีละนิดทีละหน่อยแต่ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมจะไม่เป็นเช่นนั้นแล้วเพราะดาวอังคารเดินหน้าเต็มกำลังมาก็มาเลยนะครับมาเป็นกอบเป็นกำนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับดาวอังคารตอนเกิดของท่านครับและอาจารย์ก็ได้ทำดาวตัวอย่างก็คือ เลขสามไทยเนี่ยสีแดงเนี่ยเป็นดาวจรนะที่ทานที่ทายคือดาวจรแต่อาจารย์จะบอกว่า ถ้าตอนเกิดเมื่อผูกดวงมาแล้วตอนเกิดของท่านดาวอังคารเลขสามสีน้ำเงินอ่ะอยู่ในตำแหน่งเหล่านี้นะได้แก่ตำแหน่งอะไรเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงมหาอุดแปลว่ามากมายนะครับแล้วก็อยู่ในภพสุภะอยู่ในภพลาภะเดิมเหมือนตอนเกิดโอ้โหบอกเลยหรือเป็นเทวีโชคอย่างเงี้ย มากันหนักเลยนะครับ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มร่ำรวยอู้ฟู่กันไปเลยเข้าฉ่ำๆรับหน้าฝนเลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้ท่านก็จะได้ลดน้อยกันออกไปอ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าดูแม่นๆจริงๆจังๆยังไงก็ต้องดูดาวตอนเกิดซึ่งอาจารย์เกตเทวารับดูดวงส่วนตัวให้ครับและอาจารย์มีตัวอย่างครับ อย่างท่านนี้ครับชอบสไตล์การดูดวงของอาจารย์มากเลยค่ะดูได้ละเอียดแม่นยำดูย้อนหลังก็ถูกต้องและแถมได้รับพลังงานดีๆไปปรับใช้กับชีวิตได้เลยดูดวงกับอาจารย์คุ้มค่ามากค่ะนี่อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณอาจารย์เกตเทวาดูแล้วประทับใจทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเป็นอยู่แบบปัจจุบันแบบแม่นมากและแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะคนอื่นจะรีบ แต่อันนี้ไม่รีบและละเอียดประทับใจสุดๆเลยค่ะอ่าเห็นไหมเพราะนั้นใครดูดวงกับผมสิ่งที่จะได้คือไม่รีบครับเพราะอาจารย์เกตเทวาบอกตรงๆลาออกจากงานแล้วมันลุยตรงนี้เต็มที่ท่านจะได้รับ ความเรียกว่าความรู้หรือแนวทางชีวิต อย่างเต็มอิ่มแน่นอนนะครับละเอียดด้วยไม่พอแม่นยำด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมไม่ติดอะไร add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยวางแผนสู่ความสำเร็จความร่ำรวยเลยช่วงนี้ก็รีบลุยเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเข้ายี่สิบเจ็ดกรกฎาคมไปแล้วครับถึงสิบสองกันยานี่ก็เกือบสองเดือนนะครับโอ้โหดาวอังคารการเงินเราเป็นวินาศครับ นี่ครับภพวินาศครับเพราะฉะนั้นพอเราเป็นวินาศคืออะไรครับก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้น หรือกว่าจะได้เนี่ยมันยากมันเหนื่อยมันท้ออะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะนั้นถ้าเดือนสิงหาถึงสิบสองกันยาเนี่ยเออทำไมมีรายจ่ายเยอะทำไมมีเกณฑ์ต้องจ่ายอ๋อดาวมาเห็นไหมไม่ต้องตกใจไม่ต้อง panic แล้วอะไรแบบนี้นะครับนะและที่สำคัญดาวอังคารมีตำแหน่งด้วยนะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงแปลว่าโอ้โหถ้าจ่ายก็จ่ายก้อนใหญ่เลยก็ได้หรือถ้าได้ก็ได้แบบลับๆได้แบบไม่คาดคิดได้แบบไม่คาดฝันได้แบบ uncontrol ควบคุมไม่ได้เพราะวินาศแปลว่าควบคุมไม่ได้นึกจะมาก็มานึกจะไปก็ไปเห็นไหมช่วงนี้ต้อง save การเงินอย่าไปลงทุนอะไรอย่าไปให้ใครยืมเงินอย่าไปทำอะไรสุ่มเสี่ยงด้านการเงินช่วงนี้ลงทุนเอาแต่พองามไม่เหมือนก่อนยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมโอ้โหลงทุนจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เมื่อคนเสี่ยงโชคก็ถูกได้รางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะนี้ถ้าเสี่ยงโชคถ้าไม่ค่อยถูกก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกถ้าเหรียญมีสองด้านถ้าจะได้ได้จากอะไรแก้ปัญหาแดนไกลต่างประเทศออนไลน์ ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟู renovate อะไรประมาณนี้เห็นไหมถึงจะได้นะครับเออก็ให้รู้ไว้แต่อย่างไรก็ตามถ้าตอนเกิดเห็นไหมดาวอังคารเดิมตอนเกิดสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็แปลว่ามีให้จ่ายก็จะได้กังวลไปนะครับแต่มีแต่นะครับถ้าดาวอังคารตอนเกิดท่านเป็น ตรงกับตำแหน่งตัวเลขดาวเลขสามสีดำนี่คือตำแหน่งอริมรณะวินาศนะครับโอ้โหท่านเหนื่อยแน่นอนบอกเลยนะต้อง save เยอะๆหรือต้องพยายาม อย่าไปทำอะไรเกินตัวเนี่ยในช่วงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงสิบสองกันยาเข้าใจไหมครับเนี่ยมันแตกต่างกันตรงนี้แหละทำไมบางคนได้มากบางคนได้น้อย ก็พื้นดวงเกิดบุญวาสนาไงที่อาจารย์เกตเทวาจะมาดูให้เนี่ยก็จะดูตรงนี้ ว่าเอ้ยจะรอดไหมหรือสบายใจได้เลยไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยบอกกันให้ครบเลยได้นะครับนะและท่านนี้ก็มาดูกับผมครับบอกว่าขอบคุณอาจารย์เกตเทวามากๆครับผมดูแม่นมากดูตรงกับชีวิตตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้และแม่นยันลูกข้อสองคือเสริมสิ่งที่เป็นสิริมงคลให้เข้ากับดวงเกิดได้ข้อสามปรับตัวว่าต้องทำยังไงให้ชีวิตดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นสามข้อนี้เป็นหัวใจของการดูดวงเลยอาจารย์เกตให้หมดเลยไม่มีกั๊กนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากดูได้ดิบได้ดีอย่างนี้ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับและแน่นอนครับ นอกจากจะดูดวงกันแล้วเนี่ยอาจารย์นี่ครับดูกรอบสีแดงเลยครับที่อาจารย์แนะนำให้สวดมหาเมตตาใหญ่ผมสวดติดต่อกันสามเดือนเกิดเรื่องราวดีๆทั้งขายที่ดินได้และได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามดวงคือหมดโอกาสเหมือนช่วงเวลาแบบเนี้ยมีสิทธิ์จะจ่ายเยอะใช่ไหมแต่ถ้าเราสวดมนต์ทำบุญปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแผ่เมตตาทำติดต่อทำต่อเนื่องเนี่ยเขาทำสามเดือนอ่ะท่านทำได้ไหมบางทีก็มีปาฏิหาริย์พลิกชีวิตนะครับนะเพราะนั้นฟังผมเสร็จอย่าลืมไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมสร้างกุศลด้วยเรียกว่าบุญมากสำเร็จง่ายรวยง่ายบุญน้อยสำเร็จยากรวยยากอุปสรรคเยอะเข้าใจไหมครับนะไปทำบุญด้วยจะดีมากๆนะครับ อ่าต่อมาครับก็ดาวย้ายอีกแล้วครับจังหวะนี้เริ่มดีขึ้นครับสิบสองกันยายนถึงยี่สิบหกตุลาคมก็กันยาตุลาเห็นไหมประมาณสี่สิบห้าวันนะครับ ดาวการเงินอยู่ตนุตนุแปลว่าตัวเราเห็นไหมอยู่กับลอลิงเราเลยก็แสดงว่าช่วงนี้นะให้เร่งทำงานสร้างเงินได้เลยเงินจะมาแล้วแต่ด้วยความเป็นปุปุปะปะครับในทางโหราศาสตร์แปลว่าได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำแบบรูทีนหรือเท่าเดิมทำแบบ normal เราต้องทำแบบ new normal ครับลืมคำนี้หรือยังก็คือทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าสิเดี๋ยวมันก็มาจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นร้อยเป็นร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะเงินทับตัวเรามันไม่ได้ไปเป็นปะอยู่ในเรือนมรณะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยลุยทำกล้าแข็งขยันทายอังคารก็แปลว่าขยัน ก็ได้ก็เสียก็ลองก็ลุย ทำให้เต็มที่สุดลิ่มทิ่มประตูไปเลยมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเราก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวตอนเกิดเราอย่างที่บอกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ดาวจรมาดีผมว่าทำไปก่อนเลยนะครับจะดีมากนะและท่านนี้ก็มาดูดวงกับอาจารย์เกตเทวัยแล้วครับบอกว่าขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์ตอบได้ละเอียดมากใจดียินดีตอบคำถามมากๆเลยค่ะ นะแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดตามดวงจริงๆค่ะเหมือนช่วยหาเข็มทิศประกอบการตัดสินใจได้ดีมากค่ะและมีความแม่นยำตรงด้วยค่ะตอบได้ทุกคำถามจริงๆคุ้มค่าสุดยอดเลยก็ค่าครูแค่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นต่อหนึ่งดวงต่อหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้น จัดให้ได้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับตรงจุดนี้ก็จองมาได้เลย add ไลน์ at sign เกตหกห้าได้ทั้งความแม่นยำได้ทั้งประกอบการตัดสินใจเพราะ บางคนก็กำลังต้องคิดเอ๊ะจะเอายังไงดีกับชีวิตเจอปัญหาเจออุปสรรคเจออะไรบางอย่างนี่แหละครับดวงดาวมีคำตอบให้หมดเลยผมประสบการณ์สิบกว่าปีแล้วครับหนึ่งทศวรรษนะครับไม่มีปัญหาดูได้อย่างแน่นอนนะครับจองมาได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ถึงจังหวะที่ ดีที่สุด the best of the year เลยก็ว่าได้หรือรวยที่สุดในปีนี้เลยนะวิ่งมาแล้วครับยี่สิบหกตุลาคมครับปลายเดือนตุลานี้ถึงหกธันวาคมเลยนะครับ ของปีหกแปดก็คือพฤศจิกายนเนี่ยทั้งเดือนครับ ดีอย่างไรครับดาวอังคารการเงินเข้าพบกระดุมพระกระดุมพระ ก็คือเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีคำว่าเกษตราธิบดีคืออะไรรู้ไหมครับเรือนเกษตรนั้นแน่นหนาไม่พาหมองโอ้โหเงินเข้าแน่นๆเข้าจุกๆครับนี่แหละมากันเยอะมากันเพียบเพราะฉะนั้นใครที่ฟังก็รู้รอหน่อยครับจังหวะดีๆมาตุลาพฤศจิกาธันวาและนอกจากช่วงที่บอกเนี่ยดาวพฤหัสบดีช่วงเนี้ย โคจรได้ตำแหน่งอุดอยู่ในเรือนการงานอีกโอ้โหเงินงานงานเงิน และอังคารแปลว่าขยันอีกสู้อีกลุยอีกประสบความสำเร็จ และไม่ได้ได้แค่นั้นนะครับ ดาวอังคารได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเงินก็มาเองเป็นไงล่ะ เรียกยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็ได้หรือได้โชคสองเด้งเฮงสองต่ออะไรได้หลากหลายช่องทางช่วงนี้ถ้าใครทำหลายธุรกิจนะโอ้โหมากันรัวๆรัวๆเลยนะครับหรือยิ่งถ้าดาวอังคารตอนเกิดท่านดีอีกนะเป็นตามตำแหน่งที่บอกดาวอังคารสีน้ำเงินนะโอ้โหท่านแบบเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยแหละแต่ถ้าไม่ใช่ก็ลดหลั่นกันออกไปแต่อย่างน้อยให้รู้แล้วล่ะว่ายี่สิบหกตุลาคมย้ำนะถึงหกธันวาหรือพฤศจิกาทั้งเดือนท่านต้องเร่งสร้างผลงานอย่าไปลางานอย่าไปเที่ยวอย่าไปอะไรเยอะทำลุยเพราะจังหวะนี้เงินจะมาอีกเป็นกอบเป็นกำ นะครับ จัดไปอ่าแล้วท่านนี้ก็มาดูดวงกับผมอีกแล้วครับขอบคุณอาจารย์เกตมากนะครับมาได้ปรึกษาดวงชะตาไปทางต่อดีอ่านตามดาวยังกับรู้จักเรามาก่อนเลยแต่จริงไม่รู้จักกันนะครับดูแค่โทรไลน์แม่นนะคะปรึกษาดีไม่เร่งไม่รีบด้วยค่ะอ่าเห็นไหมคำว่าไม่เร่งไม่รีบมีมาเยอะเพราะเราดูให้เต็มที่ไงจัดหนักจัดเต็มอยากได้ดีๆอย่างนี้ไม่มีกั๊กก็ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าและช่วงนี้ดอกจันเลยนะจำให้ได้แล้วไปลุยทำหรือวางแผนทางธุรกิจให้มันเป็นสำเร็จในช่วงนี้หรือช่วงนี้ลงทุนหนักๆจะเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคซื้อกับผู้หญิงผู้หญิงเป็นจิ๊กซอว์เป็นสะพานเป็นสื่อกลางสู่ความสำเร็จ นี่พูดอย่างนี้เลยชัดเจนมากนะครับ นะแล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วครับ พอสิ้นปีแล้วก็คือหกธันวาคมเป็นต้นไปถึงสิบห้ามกราคมข้ามไปครึ่งเดือนแรกของปีหน้าเลยนะครับดาวอังคารการเงินจะอยู่ในเรือนสหัชชะแสดงว่าถ้าเราจะได้ต้องสื่อสารพบปะเจรจาติดต่อเดินทางโซเชียลเข้าสังคมออนไลน์ไลฟ์สดนี่แหละก็ต้องไป เปิดโลกนะใคร introvert ใครติดใครอินดี้อดเลยต้องเข้าสู่สังคมนะครับต้องไปพบปะเจรจาอะไรแล้วเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวจะได้ดิบได้ดีเอง นะครับ หรือดาวอังคารการเงินอยู่ในบ้านดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความรู้การศึกษาก็แปลว่าเราต้องมีความรู้เยอะๆยิ่งถ้ามีความรู้มาก expert มากก็รวยมากก็ได้ช่วงเวลาแบบนี้หรือเดินทางไปสิอย่าไปอยู่กับที่ใช่ไหมไปนู่นไปนี่เยอะๆหน่อยเดียวก็ประสบความสำเร็จเงินทองก็จะมาแต่อย่างที่บอกแหละถ้าขยันถูกที่ถูกเวลา เดือนเดียววันเดียวรวยได้ก็ ก็อันนี้คือเป็นจังหวะที่ดีนะแต่ถ้าเทียบกับเดือนพฤศจิกายนยังพฤศจิกาดีกว่านะครับก็ต้องบอกตามนี้นะก็หวังว่าทุกท่านจะได้เอาไปวางแผนชีวิตและนอกจากดูดวงกับผมแล้วเนี่ยผมยังให้ เลขมงคลกับสีมงคลด้วยนะอย่างคุณผู้หญิงท่านนี้ครับแวะมาอัปเดตข่าวค่ะเปลี่ยนเลขตามที่อาจารย์แนะนำปรากฏว่าถูกเลขท้ายสองตัวเบาๆสามใบในรอบหลายปีเลยนะเห็นไหมพอได้เลขดีๆไปกระตุ้นน่ะกระตุ้นโชคลาภกระตุ้นชีวิตให้สำเร็จได้ง่ายขึ้นเหมือนขึ้นทางด่วนนี่ก็ได้แล้วและสีมงคลอีกมาอัปเดตอีกเรื่องด้วยค่ะเปลี่ยนกระเป๋าตังใหม่ตามสีที่อาจารย์แนะนำลองซื้อหวยแล้วก็ถูกเบาๆสิบบาทยี่สิบบาทฮ่าฮ่าฮ่ามีความสุขมากเห็นไหมอันนี้ให้ฟรีเลยนะในค่าครูเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่มีเก็บเพิ่มเพราะบางท่าน ท่านอื่นเก็บเพิ่ม ผมผมไม่ต้องแล้วได้เท่านี้ไปคุณสบายเลยใช้ได้ทั้งชีวิตเอามาจากดาวเกิดของท่าน ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็รวยๆกันตลอดไปอ่าดีขนาดนี้จองมาเลยหรือฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรนะครับและยังมีภาพดวงชะตาของเราเองด้วยนะเอามาเป็น วอลเปเปอร์มือถือมงคลได้อีกนะครับมีติดตัวไว้ทำอย่างไรถึงจะได้ฟังตามนี้ได้เลยครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็เลิกเกิดครับทริโถมัทโนภูมิปาโลราชาเลิกอีกเก้าเลิกครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แแปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับ หรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับ แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับ อยู่ที่หลักร้อยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ สนใจอย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับ อาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับ เพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอน จัดให้นะครับ วางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับ ให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมาก อาจารย์ทักมาก่อนเลย ตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับ แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับ แถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลย ถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับ แต่บอกแล้วครับผมไม่รีบ ผมละเอียดละเอียดครับ เจาะลึกกันไปเลย ประทับใจสุดๆเลยค่ะ เห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับ วันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะ เห็นไหมครับ ถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับ รับประกันเลยครับ สิ่งดีๆ เงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไร ก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้น เจอก็ไม่เยอะนะครับ แต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับ ยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชค ได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับแอดไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมาก